มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมคอนโดมิเนียมสุดหรูที่ว่ากันว่าราคา100 ล้านบาทเลยทีเดียว ของพิธีกรชื่อดังอย่างคุณกาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศ คุณกาละแมร์นั้นเธอเคยเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง เป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมาก และยังมีผลงานหนังสืออีกมากมายเช่น หนังสือผู้ชายเลวกว่าหมา และไม่ได้มาจากดาวอังคาร หนังสือคิดเช่นแมร์ หนังสือรักแรก เป็นต้น ส่วนคอนโดมิเนียมสุดหรูของเธอ การตกแต่งก็ไม่เหมือนใคร จะสวยงาม บรรยากาศดีแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะคอนโดมิเนียมของคุณกาละแมร์แห่งนี้อยู่ที่ย่านสาทร เป็นคอนโดแบบดูเพล็กซ์2ชั้น ว่ากันว่าราคา100 ล้านบาทอัพเลยทีเดียว โดยการตกแต่งภายในบ่งบอกความเป็นเจ้าของห้องอย่างคุณกาละแมร์เลยก็ว่าได้ เพราะต้นไม้นานาพันธุ์เยอะแยะมากมายจริงๆ มุมนี้เป็นมุมโปรดของเธอ พร้อมชั้นวางของสะสม ห้องรับแขกมีความหรูหรา หมอนมีลวดลายสีสันตามที่เธอชื่นชอบ เรื่องความสะอาดนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะมีแม่บ้านรู้ใจคอยจัดการให้ เนื่องจากเป็นห้องแบบดูเพล็ก จึงทำให้ห้องดูโล่ง มองลงมาจากข้างบนก็จะเห็นห้องรับแขกได้เลย และเมื่อมองผ่านกระจกไปก็จะเห็นวิวเมืองสวยๆอีกด้วยห้องครัวมีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่สำหรับคอนโดมิเนียม พร้อมโต๊ะไอซ์แลนด์ตรงกลาง เป็นมุมที่เธอได้ทำอาหารคลีนอย่างที่เธอชื่นชอบตรงนี้เลย ส่วนโต๊ะรับประทานอาหารนั้นท็อปด้วยหินอ่อน และที่สะดุดตาที่สุดนั่นก็คือเก้าอี้ที่นอกจากจะเยอะมากแล้ว แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันซะด้วยเวลาที่แขกมาเยือนชอบเก้าอี้ตัวไหนก็เลือกนั่งได้ตามสบายเลยต่อมาอีกด้านหนึ่งเป็นมุมรับประทานอาหารแบบ Open Air อีกมุมที่วิวดีมาก เป็นริมระเบียงสำหรับชมวิว เพราะมุมนี้ดูท้องฟ้ายามค่ำคืนก็บรรยากาศดีเช่นเดียวกัน มุมนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมที่ยังคงคอนเซปต์หมอนเยอะและมีสีสันลวดลาย พร้อมทั้งเป็นมุมเล่นโยคะด้วย เฟอร์นิเจอร์ในห้องมาจากหลากหลายมุมที่เพื่อนๆมักจะสรรหามาให้เป็นของประดับตกแต่ง แถมยังตกแต่งไปด้วยวอลเปเปอร์ ต้นไม้สีเขียวขจี และยังมีมุมต้นไม้ของจริงที่เธอโปรดปรานมาก ริมระเบียงด้านนอก มุมชมวิวระดับ100 ล้าน จัดตกแต่งได้ลงตัว โซฟาสีน้ำเงินตัดขาว เอาไว้พักผ่อนดูพระอาทิตย์ตกดิน สำหรับข้างบนนั้นมีห้องนอน ชุดเครื่องนอนสีขาวสะอาดตา มีแชนเดเลียร์ไว้หัวเตียง พร้อมกับห้องแต่งตัว ซึ่งห้องนอนนั้นวิวนอกหน้าต่างก็สวยเอามากๆ ส่วนห้องน้ำมีความหรูหราโดยห้อยแชนเดเลียร์ไว้ข้างบนด้วย ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของคุณแม่เวลาที่คุณแม่มาเยี่ยม วิวห้องนี้ก็สวยไม่แพ้กัน ห้องนอนอีกห้องเป็นห้องนอนของแขกที่มาเยือน เป็นห้องดูเพล็กอยู่ใจกลางกรุงที่การตกแต่งไม่เหมือนใคร บ่งบอกความเป็นเจ้าของห้องได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ